เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรูตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือและ Ragnarok M Classic เพียงแค่คุณกรอก UID เลือกแพ็กเกจค่าเซรีที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปลองในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเพราะผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับแต่ว่ามีอัปเดตก็เลยเข้ามาเซิร์ฟ test ให้เพื่อจะได้ดูว่ามีแฟชั่นใหม่เป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้าง <coughs> หลักๆเลยรอบนี้เดี๋ยวผมสลับให้ดูทั้งชายทั้งหญิงเพราะว่าบางทีผู้หญิงแบบ ดูแล้วไม่เห็นชุดของผู้หญิงใช่ไหมฮะมาเมื่อเราเข้ามานะครับเราก็มาดูกันต่อก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับที่ spoil กันไว้แต่ว่า หลักๆวันนี้เราจะมาดูนี่ครับชุดชายหญิงเซตใหม่สายแฟชั่นเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าของสวมใส่ทางด้านขวาเนี่ยก็อาจจะมีใช้งานได้ไม่ได้เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มมานะครับจะเห็นว่าชุดออกมาแนวธีมซากุระหรือว่าธีมแนวอามัสึหน่อยๆเราจะเห็นดอกซากุระอยู่บนหมวกนะครับแล้วก็ของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ตรงเสื้อนะครับก็มาดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่เสื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับมีหลากสีนี่ส่วนตัวรู้สึกว่าชุดผู้ชายเท่ใช้ได้แนวแบบว่า ซามูไรยุคก่อนแล้วก็ <coughs> มีเสื้อคลุมมีอะไรด้วยมีดาบผมชอบดาบผมชอบดาบนะก็เท่ดีนะครับของผู้ชายเท่ดีถามว่าชุดบวกอะไรไหมก็ปลดกับฝากเนี่ยก็บวกเลือดบวก MATK PATK เหมือนเดิมนะครับก็จะเหมือนในรูปนั่นแหละนะครับหมวกก็จะมีหลายสีนะครับมีหลายสีเหมือนกัน อันนี้เห็นตาไหมผมเป็น ตากุ้งยิงนะครับ แต่ว่าต้องมาทำคลิปเหมือนเดิมไม่งั้นไม่ได้มีคนโพสในดิสแล้วต่อมานะครับหมวกผู้หญิงไม่ใช่ผมทรงผม M แท็กเมจิแท็กบวก6แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องสนใจหรอกเพราะว่ามันไม่รู้ เน้นสวยงามอย่างเดียวนะครับหมวกผู้หญิงเป็นมัดยกสูงนะแล้วก็ผมยาวอยู่นะครับหมวกผู้หญิงจะบวก Def แต่ว่าหมวกผู้ชายเนี่ยจะบวกเป็น M Def จะได้แบบว่าสลับกันใครจะฝากสมุดอย่างเช่นไนท์ก็ซื้อทรงผมผู้ชายฝากเอาไว้นะครับชุดแรกมาวันที่1เลย <coughs> Dragon Velvet ส่วนปากบวกวิท5ลด damage สาย AA 8% ทุกๆ10เลเวล ของการ Enchantment Auto Attack Damage Reduct 1% โอ้ my gosh เชี่ยอันนี้ดีมากนะ แต่ว่ากันวิสาดไม่ได้นะกัน Knight อย่างเดียวเฮียเลเวลมา110แปลว่าบวกทั้งหมดเกือบ 20% เลยเหรอเฮ้ยอันนี้ผมว่าแม่งเอาไว้กันแอดกัน Knight แต่ว่า <coughs> ถ้าเจอวีก็คืออันนี้กันไม่ได้นะครับเชี่ยแต่ว่าผมว่าดีนะถามขอถ่ายนะผมชอบนะอันนี้สายถึกอะชอบ ต่อมาเฮ้ยเดี๋ยวดูรูปลักษณ์หน่อยดูรูปลักษณ์กันหน่อยเนี่ยเป็นมังกรโอ้โหสวยนะเป็นมังกรพันคอมีเขามังกรด้วยผมว่าสวยเลยอันนี้สวยเลย อันนี้สวยเลยชอบเลย <coughs> Eastern Dragon หุยอันนี้กัน skill เฮียส่วนหน้ากัน skill 8%ดีไหมดี บวก 6 อีก 8 เป็น 16 เดี๋ยวต้องมาเทียบฮะว่าเทียบกับหน้ากากกับฟิโอนี่ไหนดีกว่ากันนะ อุ้ย <coughs> อันนี้กันวิดีแน่ล่ะและ skill reduction 8 ถ้าบวก 6 กันอีก 8 เป็น 16 <coughs> ใช้ได้อยู่แต่ว่าต้องลองไป test นะต้องลองไป test ต่อมานอร์มายูนิคอร์นยูนิคอร์นขี่หัว หมวกเพิ่มความเร็ว 5% skill dam 5%ถ้าเลือดมากกว่า 50 skill บวก 3 เลือดต่ำกว่า 50 move speed บวก 15 เชี่ย 15 เลยเหรอวะ บวก move speed ต่างๆ เป็น 20 เลย skill damage บวก 8%ด้วยถ้าเป็นคนเปิดแรงมากนะเนี่ย ผมว่าใช้ได้หมดเลยอ่ะ ผมว่าถ้าวิใช้เนี่ย น่าจะดีนะ โอ้น่าจะดีนะครับ มันวิ่งเร็วด้วยไงประเด็น มันเคลื่อนที่ปี๊ดปาร์ดด้วย เชี่ยอาสาย PVE ไม่อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ แต่สาย PVP เนี่ย น่าสนใจ เสก book วันที่ 15 ธาตุต่างๆ แรงขึ้น 5%ลด cooldown 10%นั่นหมายว่า CT ไม่ใช่ cooldown ลดไล่ 10%เป็นสมุดเสกบินรอบตัวอย่างนี้ ส่วนหางฟลัฟฟี่อุ้ย ตีมังกรนะมังกรเยอะจังเลย แต่รูปมังกรนะอันนี้ Auto Attack Damage 3%ทุก6 point ของ AGI จะบวก Auto Attack Damage 1%ไป 0.1% AGI 60 บวกแค่ 1%แต่ถ้า AGI 120 บวก 2%เป็น 5%ผมว่ามันแรงไหมมันแรงแต่ว่าอาจจะต้อง AGI สักไม่รู้ทำได้เท่าไหร่นะครับต้องลองดูว่าถ้าทำได้สัก 4%เนี่ย 7% อาจจะเห็นผลเยอะมาก แต่ว่าก็ต้องมาลอง test กันอีกที เดี๋ยวตอนมันเข้าค่อย test Abyss Ramen ตีมอนขนาดใหญ่แรงขึ้น 10%ส่วนหมวก และถ้าหากว่าบวก 6 ตี monster เป็นประเภทมินิกับ MP แรงขึ้นอีกปัญหาของคนที่ตีขนาดใหญ่ทำการ์ดบัวเจาะเกาะไม่ได้ แล้วไม่มีการ์ด deck อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับแต่ว่าใส่แล้วบวก attack 10 นี่เยอะนะครับ ก็ต้องทำด้วย และวันที่ 20 ซากุระ Emblem Wing ปีก status บวกพอๆกับตอนทั่วๆไปเลือดบวก 90 แต่ปีกแม่งเท่เหลือเกิน คือถ้า เท่ไปไหมนายเชี่ยปีกอย่างเท่แต่ตัวใส่แล้วตัวป้อมๆไปเลย ปีกแบบว่าเป็นละอองสีชมพูเลยอะนะ ก็ไม่รู้ถูกใจกันด้วยแต่ผมว่าของใช้งานเนี่ย มันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็นี่ครับ กิจกรรม Full Moon กิจกรรม Full Moon ก็รับของอะไร หมวก Moon Knight Helmet นี่ก็หมวกธรรมดาไม่มีรูนะ แจกเฉยๆ แล้วเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมมากมายเหมือนเดิมนะครับ เรียงตามปกติ ส่วนอันอื่นๆก็ part เนี่ยผมมาดูแล้ว มันยังไม่เปลี่ยน มันจะเป็น part เดิมอยู่ก็เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันว่าชุด part เอยอะไรเอยมันจะเป็นยังไงนะนี่มันเหมือนเดิมอยู่ ยังเหมือนเดิมอยู่อันนี้ยังไม่อัปเดตเซิร์ฟ test ยังไม่อัปเดตก็เอาไว้ก่อนก็ไอที่อัปเดตก็เนี่ยแหละเติมเงินสะสมเนี่ยไอเรือบินกระดาษเนี่ยก็เป็นกิจกรรมเติมตังค์อะ เนี่ยเรือบินกระดาษก็เท่ากับแพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งเท่าไหร่อ่ะคือถ้ามันใช้เซนี่มันก็โอเคไงแต่พอมันใช้เงินจริงก็ไม่รู้สินะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้มีอะไรเม้นต์นะมันเม้นมาได้ล่าสุดจะเตรียมจัด guild war แล้วนะครับ <coughs> จัด guild war แล้วแต่ว่าไม่ยอมจัดเองผมก็โพสต์ไว้ในดิสแล้วแหละจริงๆภาพของผู้หญิงจริงๆก็มีให้ดูใน Discord แล้วนะไปดูกันได้นะครับ นี่ชุดผู้ชายแล้วก็นี่ชุดผู้หญิงนะครับมีคนถ่ายมาแล้วนะครับทั้งปีกทั้งอะไรก็อยากดูเข้าไปดูย้อนในดิสนะครับส่วนอันนี้ผมก็โพสต์มีกิจกรรม Guild War ทีมงานเพิ่งโพสต์อันนี้สนับสนุนให้ Guild War เนี่ยมาแข่งขันนะครับก็จะมี รางวัลจากทาง ทีมงานเกมนะครับที่จะจัดมาให้แต่คนก็น่าจะด่าเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ยอมจัดเองให้คนจัดกันเองแล้วสนับสนุนเนี่ยครับมากดไอ้นี่กันนะไอ้นี่อูฟูฟวยแน่นอนมาจัดกันให้แต่ผมไปกดไลค์ไม่ได้เดี๋ยวไปหาว่าด่าอีกอ่ะก็ประมาณนี้คิดเห็นยังไงกันบ้างกับกิจกรรมต่างๆก็ อยากให้จัด Guild War Official จังเลยไม่อยากให้คนมาต้องมานั่งจัดกันเองอะเนาะสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้ครับก็เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ